อันนี้ต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ไปเล่นน้ำที่อะไรนะคลองเหรอ
อืมครับ ของเขื่อนลำโพง
คลองเขื่อนลำกงครับ เป็นคลองสาขาที่จ่ายน้ำตอนนี้เราก็จะมาทำกับแกล้มนะครับ โดยเชฟวีแห่งอะไรวะเชฟวีอะไรวะเมื่อคืนนี้เราตั้งฉายาอะไรวะเชฟวีบ้านไร่
มีบ้านไร่ไหม
เออวีบ้านไร่
นี่เข้ามา
วันนี้เราจะทำอะไรนะ
อะไรนะ
จุใช่ไหม วันนี้โดยเชฟวีนะครับทำจุ กินจุ
เอาอะไรอะจูเหรอเดี๋ยวเอาลวกจิ้มจิ้มดีกว่าไหม
อืม เอาแบบนั้นแหละแบบคนๆที่ทำอ่ะ
อ๋อคนๆน่ะเหรอเนื้อมัน
เขาเรียกอะไร เนื้อสดๆครับ สดหรือยังตั้งแต่เช้า
อัน
เนื้อสดๆครับ เออเอาในตู้เย็นดีกว่า
กินแล้วเออแก่แล้วแก่แล้ว
เย็นมันจะเย็นกว่า
ของยายเลย
ใช่
ฝั่งตรงข้ามเป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนากว้าง
ไม่ได้กินนานแล้ว ไม่ชอบกินเนี่ย
นี่บรรยากาศบ้านวังท่าดีนะครับ ไปดูเชฟวีทำจุต่อครับ อันนี้กี่เมนู
สอง
เหมือนวันนั้นใช่ไหม
ต้มกับไอ้จุเนี่ยต้มก้อย
ของโบราณครับวันนี้
กระดิ่งวัว
ไม่ได้เขาเขาตั้มมา
สังคองเลยเหรอ
ต้องต้องสาธิตด้วยเขาใส่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
วัว
เออสาสาสาธิต
กระดิ่งวัวโบราณครับ
วิธีใส่วิธีใส่เขาทำยังไง
สาธิตให้เขาดูหน่อยว่ามันใส่
เออเขาใส่ตรงไหน
ถอดไม่ได้
ยังไงได้ได้ได้เนี่ย
เขาใส่ตรงไหน
ไม่ใส่ใส่ไม่ได้
ถอดจากเตา
เออ
ไม่ใช่วัว
ใส่แล้วมันจะเหมือน
มันต้องสาธิตด้วยอ่ะ
ใส่แล้วมันต้อง
จุเอ้ยต้มอุเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เครื่องต้มทำอุนะครับ
ดีก็บ่มีอะบ่มีอันคมอะหมดแล้ว
ของผักชีครับเอาไว้ใส่อุ เนื้อวัว
ตายไปไว้นี่
อันนี้เราจะปรุงอุนะครับหนึ่งคือ
คั่วครับคั่ว
ข้าวคั่ว
หม้อแม่บ่ค่ะ
พริกป่น
เฮ้ยแห้งหมดแล้วของแม่
ใส่ดีไปแล้วใช่ไหมไอ้ยใส่เพี้ยไปละ
ใส่ดีไปแล้ว เพี้ยไม่ใส่ใส่ดี
อ๋อใส่แต่ดีครับ
บางคนมันไม่ชอบเพี้ย
เขาไม่รู้หรอกใส่ไปแล้วอะ
อ๋อ
ขมยัง
สุดยอด
สุดท้ายครับ หอมผักชีใช่ไหม
ใช่ครับ
แค่นั้น
ดีแล้วอีกของแท้ก่อนนะ
ไม่แพ้ก่อนมันแพ้เลยล่ะ สุดยอดครับ
อะแล้วที่เขาเขาขายกันทั่วไปเด็กเขาผสมน้ำแล้วอืมครับ ต่อไปจะมาปรุงก้อยเนื้อ เมื่อกี้บอกว่าจุเขาไม่จุแล้วเขาจะก้อยเนื้อครับเชฟวีอันนี้อะไรวะ
เลือดครับ
เลือดครับเลือดวัว
สักนิดนิดสีสี
บ่มาแต่ว่าอยู่กับแม่นะอยู่กับแม่นะเต้นะ
ต่อไปผงชูรส
ชูรสครับ ดีใส่
อันนี้
ตามที่เราชอบขมไม่ขมนะครับ
อะไรนะ ดีแท้
ดีแท้เลยครับ
ดีแท้ครับ ไม่ดีไม่ผสม
โอ้โหใส่เยอะขมเลย
ต่อไปอะไร
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
พริกครับ
ป่านป่านว่าอันที่กบก็ยุกเลยเนาะ
พริกป่น
อะไรมั่ง
อะไร อะไร
หอมผักชีครับ
เผื่อเขาไม่รู้บอกด้วย
โอ้โห
บอกได้ที่ผักชีไทยขั้นสุดท้ายใส่อะไร
นี่ก็
ใส่ปาก
ใส่ใจ
เอาละ
อ๋อ
ถึงอร่อยอะ ใส่หมดทุกอย่างแล้วก็ต้องใส่ใจด้วย
ใช่
โอ้ย
เค็มเค็ม
เอาเลยจัดการเลย
โอ้กูเห็ดเยอะแท้
ฮะเอาเห็ดออกมาไปให้แม่ มามาให้เห็ดเออ
ธรรมดามันต้องใช้มือ
น้ำลายสอ
ธรรมดาต้องใช้มือ ถึงจะเข้าเนื้อดี
นี่ครับ เชฟวีบอกว่า ต้องมือขยำครับ มันถึงจะเข้าเนื้อ
ใช่ครับ ช้อนไม่เข้าอะ
อื้อหือ
เรียกแค่หอมอยู่แล้วนะ
อืม
มันเป็นงัวเดี๋ยวมันเป็นเนื้อควายแล้วมันซีแร่เออ
งัวมัน อืม
แล้วไม่เอาไปส่งมั่งเลยอะ
โอ้ยมันหายากจังได้มาก็บ่สวยเป็นเอ็นเป็นอย่างแม่เอามาแต่งไว้ก่อนนะแต่งก็ตั้งยาละสิบสิบสิบ
เป็นไง
แม่หันนิน
เอาบักชีใส่แค่นั้นเลยไม่ใส่หมดเลย
อยู่บ้านไหนไม่ออกเลย
แล้วมาหนังบ่มีบ่ได้ออกไป
หรือเอาไปไว้ใส่นู่น
ใส่หมดแล้ว
นะอีเนี่ย
ยังไม่ขมครับ ยังไม่ขม เอาเข้มๆเลย เอาแซ่บๆอะ สนใจเนื้อนะครับ อยู่วังท่าดี เคียงเนื้ออะไรวะ วีบ้านไร่เพิ่งตั้งฉายาให้วีบ้านไร่นี่ครับเขาขายเนื้อนะครับ
เนื้อช่างหวี
มาซื้อได้
เปลี่ยนแล้วครับ จากดาวอังคาร
มาเป็นวีบ้านไร่
ที่บ้านเรา
สุดท้ายครับ อะไร
เป็นบ้าก่อน
หอมผักชี
เที่ยวไปอันว่าแง่อยู่คนเดียวโอ้นี่ขยะดิ
เสร็จเรียบร้อยครับ
จะใช้เมียก็คงอย่าดีกว่า
ล้างเองนะ
ไม่ไม่กินดิบ
เสร็จแล้วครับสองเมนู ง่ายๆเร็วๆด่วนๆ
น้ำหน่อยพี่น้ำหน่อยพี่น้ำหน่อยน้ำหน่อย
ครับสุดยอด
ยังไม่ได้ชิมเลย
เออเออ
ชิมแล้วชิมแล้วอยู่ในครัวแล้ว
เอาละ
รอในครัวมาแล้วถ่ายโฟกัส
ยอด
อันนี้ชิม
ไปข้างหน้าโฟกัส
อุก่อนนะครับ
โฟกัสไปที่หน้าด้วยโฟกัสไปที่หน้าโฟกัสไปที่หน้าอ่า
ยอดครับผม
มันจะเหมือนกับวันยางรั่วหรือเปล่า
โอ้โห
เป็นไงขมไหม
โอ้โห
อำหล่อมอำก็เรียกว่า
อร่อยอร่อยเลย
อำหล่อมอำหล่อมอำลำเนาะอำลำ
อำลำอำลำ
พออยู่พิซซ่าอยู่กินพิซซ่าอยู่
สักคำครับผม
โอ้โหอยู่พิซซ่าด้วยเอ้ยครับ
อืมละเมียดมาก
เอาไม่ลงรถกันเหรอ
ไม่กินเนื้อ
แม่งที่บ้านไป
บ้านใจด้วยเหรอ
อ๋อเดี๋ยวไม่ถนัดอะ
ใบไอ้นี่ที่บ้านปลูกมั้ง
เขาจะลาบปลาลาบไก่เขาต้องนอนบ้านเขาด้วย
เอานี่ดีกว่า
ไปเอามึงไปลูกเขยคน
โอ้
อืม
กินไม่เป็นกินไม่เป็น
หวาน
ข้าพร้อมกูก็พร้อมเหมือนกันนะ
ทีนี้ชอนหน่อย
เมียกูเข้าใจกันไอ้เหี้ย
เหรอเอาเลยเหรอไอ้อ้วน
เขาจะเอาไม่รู้
สวรรค์บ้านนอกครับ สวรรค์ของต่างจังหวัด
มันกินไม่ได้ครับ ไม่มีให้กินครับตั้มตั้มโชว์หนึ่งครับพี่ตั้มหนึ่งหนึ่งหนึ่งคำครับตั้มตั้มตั้มหนึ่งคำเร็วอืมโอ้โห
โอ้โห สุดยอด
เบียเตอร์เต็มเต็ม
เอาของช้อนอยู่นู่น
มีปะ
เดินของมือเลย
The Bluetooth device is connected successfully.
อันนี้แม่เชฟวีนะครับทำมาให้ครับ แกงหน่อไม้
มากินเก็บมาไหมนะ
แกงหน่อไม้สดๆ
มันเหม็นมาละ
สมัยสดสมัยสด
ว้าเราเหม็นหรอก
ใส่เห็ดหูหนูด้วย
แซ่บหลาย
จับไม่ได้วะ
นัวด้วย
ตกลงก่อน
อะไร
ร้อนนะ
ร้อน
อืมอร่อยมากอ่ะแม่แซ่บหลาย
อีกคำอีกคำขออีกคำ
เออไปตักเอารถเป็นหม้อมาตั้งหลายเติบเยอะ
ขออีกคำขออีกคำขออีกคำ
อยากกินเยอะเหลือตะกองหน่อยเดียว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แบบหน่อไม้สดๆ
พอ
ขมๆหน่อย
ตะกองมากินหรอกกินอยู่ทางเขาละ
โอ้ครึ่งหม้อ
ๆอื้อหือ
พี่
ตะกองก็ลงมาหรอก
อร่อย อร่อย
นี่คืออาหารพื้นบ้านครับผมพื้นบ้านครับพื้นบ้านครับ
อาหารอาหาร ทำง่ายๆ กินง่ายๆหน่อหน่อไม้หน่อไม้
พื้นบ้านจริงนะ อยู่พื้นบ้านจริง
ใจเย็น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 โฟกัสอยู่
กูจะกินสักหน่อย
เอามา
ร้อน
ร้อนเด้อ
เอาเฮ้ยพี่จานเลยครับ
กูแกงหน่อไม้อร่อยอ่ะ
เออตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยใบอันนั้นอยู่หลังรถอ่ะ
เออไปนะ
ใบนั้นน่ะอร่อย ใบนี้ก็อร่อย อันนี้นะครับ
ต่อเป็นหนุ่มวะ
ไม่มีหรอก ไม่อยากมี
อื้อหือ
อยู่ปออะไรเอ็งอยู่ปออะไรเนี่ย
ขึ้นมสองแล้ว
โดนมากอ่ะ
มาบอกแล้ว
ขออีกคำหนึ่งขออีกคำครับขออีกคำหนึ่งขออีกคำหนึ่งช้าช้าช้า
ต้องเด็กแล้ว เชื่อตั้งแต่
นี่เหรอ
ช้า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 
ตอนเด็ก ถามว่าตั้มนี่เพราะตั้มเนี่ยเชื่อตั้งแต่มสองไอ้มหนึ่ง
นั่นแหละผมหน่อยต้องเยอะ ช้าๆนะใจเย็นใจเย็นเปิดเข้าปากใจเย็นนะ
ทำอะไรนะ
จุ๊บจุ๊บ
มีมีมีแฟน
อื้อหือเป็นไงครับรสชาติ
ตั้งแต่ปห้า
ปีเลิฟ
ผม
ปีเลิฟ
นุ่ม
อ่าวัฒนาก็อยู่
หวานด้วย
หวานหวานของเนื้อเดี๋ยวครับคลิปนี้จบแค่นี้ก็ฝาก subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ
เอ่อ